กาลครั้งหนึ่งมียุงน้อยตัวหนึ่งกำลังบินไปรอบๆตัวสิงโตเจ้าป่าที่กำลังหลับใหลอยู่สิงโตรู้สึกรำคาญจึงตียุงน้อยตัวนั้น แต่ก็ไม่สำเร็จยุงจึงบินพุ่งเข้าไปกัดที่แก้มของสิงโตต่อมายุงน้อยก็ไปบินสร้างความรำคาญที่รอบ จมูกของสิงโตอีกสิงโตพยายามตียุงอีกแต่ก็ไม่สำเร็จตามเคย ยุงน้อยจึงกัดเข้าที่จมูกของสิงโตยุงภูมิใจในผลงานของตัวเองมากที่สามารถสร้างความรำคาญและกัดสิงโตได้จึงเอ่ยกับสิงโตว่า ท่านเป็นถึงเจ้าป่าแต่ไยท่านจึงถูกยุงตัวเล็กๆอย่างข้ากัดได้ ยุงน้อยจึงบินตามสิงโตเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยใยแมงมุมและในที่สุดยุงน้อยก็บินไปติดกับใยแมงมุมเข้าและไม่สามารถที่จะแกะตัวเองออกจากใยแมงมุมนั้นได้เหนียวนุ่มจริงๆ แมงมุมกล่าวเนื่องจากมันได้กินยุงน้อยเข้าไปแล้วยุงน้อยที่สามารถกัดสิงโตได้แต่มันก็ไม่สามารถที่จะกัดแมงมุมได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกๆ คนมีจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองเราจะต้องไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาทำลายตัวเราได้รู้จักประมาณตนและอย่าประมาทก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป